โรบคอปไล่หัวยิมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ถึงมาสัก
สองกุลบที่ธรรมศาสตร์เหรอ ที่สองกุลวงศ์
ครับ
ก็อยู่ที่ปทุมเนาะแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมาอยู่ที่ค่ายตอนนี้
ครับ มี กุลาวขาวแล้วก็มีน้องๆในค่าย
แล้วเพิ่ม พี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันตอนนี้ครบอายุเท่าไหร่ละ
ยี่ห้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบหกสิบเอ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
หัวเข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอกับพรพิทักษ์เนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับมีแข้งซ้าย
วัน วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนยังไงดี
ก็เดี๋ยวเรื่อยๆครับเราดูนะ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรแก้ไขวุ้นบนเวทีเนาะล่าสุดเลยครอบต่อยไปที่
ครับ ที่นี่ครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับ
โล่งเงิน
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกยกสี่
ชนะน็อกไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบห้าเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไง
ครับ
เกินเท่าไหร่
ก็เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณจุดห้า
ครับจุดห้า
นี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
เต็มร้อยยัง
ครับก็
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับสมบูรณ์แข็งแรงครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
สองสามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
เจ็ดสิบครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็หมู่บ้านหนองทอยครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมครับ
วันนี้เต็มที่
ครับ
วันนี้คู่เอกช่องทูนะ
ครับ
อ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับโอเค
แล้วผมพรพิทักษ์สุจีมีเกียว
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาสามอาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซูจีมีเกียว
อ่าอยู่ที่
สมุทรปราการครับ
มีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมแล้วบ้างตอนนี้
ก็มีลูกขวัญพงศิริครับแล้วก็น้องๆในค่ายครับ
พวกในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ย่างยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบเอ็ดหกสิบสอง
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอโรโบคอปเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ครับ ก็ดูดูมาครับ
เขามวยสไตล์
ไม่เข้าครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับรอดูเป็นเดียว
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเอาเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ราชดำเนิน
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับ เดชยา
ไปบ้างวันนั้น
ชื่อไอ้หลักแพ้นอกครับ
ไปโดนอะไร
โดนบิดครับ
อ๋อบิดแล้ว
โดน หลัง
อ๋อเลยไอ้นั่นเลยเลยน็อกไปเลย
ลง ครับ ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้นร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกนี่ต่อร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
จะสี่
จุดสี่โอ้สบายสบายไม่น่ามีปัญหาอะไร
ไม่
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็สี่โลนิดนึงครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
เยอะอยู่ครับ
หลักร้อยบวกแล้วเนาะเราคนจังหวัด
ครับ ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับโดนนี่หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยชาวขอนแก่นและแฟนมวยทั่วประเทศครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
พร้อมมาแจ้งเกิดนะวันนี้คู่เอกช่องทูด้วยอ่ะขอ
ครับ ครับ